สวัสดีครับทุกคน ผม Juay เองนะครับ วันนี้ก็เข้ามาอยู่กับช่วง Juay Honest Review อีกแล้วนะครับ และแน่นอนนะครับ EP นี้ที่ผมเคย unboxing แท่งไฟของ Twice ไปนะครับ แน่นอนนะครับ ผมก็ไปคอนเสิร์ต Twice Ready to Be มานะครับ วันที่ 23 นะครับ 23 กันยายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง <laughs> กูมาอัดคลิปจริงๆ คือวันที่ 6 ตุลาเว้ย ซึ่งมันเป็นเวลาเกือบ2อาทิตย์อะไม่รู้ว่าจะพูดได้หมดหรือเปล่า แต่อะเดี๋ยวผมจะมาพูดในมุมมองของผมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันกระทบใครเนี่ย ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขออภัยมาล่วงหน้าเลยนะครับ โอเค ไป ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ฟุตเทจเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมไปดูมานะครับ ซึ่งขออภัยนะครับสำหรับเสียงกรี๊ดของผมนะครับ ขออภัยด้วยจริงๆ อันนี้มันห้ามกันไม่ได้นะครับ โอเค ไป Oh my god.
ซึ่งผมจะแบ่งออกเป็น ดีและไม่ดี โอเคไหม ซึ่งมันเป็นคอนเสิร์ตที่ดีนะ แต่ผมคิดว่า มันยังไม่สุดเว้ย โอเค งั้นไปส่วนที่ดีก่อนนะครับ ผมต้องบอกเลยว่า ไอตัวแท่งไฟนะครับที่ซื้อมา ไอเชี่ยใช้งานโคตรคุ้ม แล้วแบบโคตรเท่ เสีย ตามที่ทุกคนได้เห็นใน footage ตอนแรกแหละ ไอ้เหี้ยคือมัน sync ไฟกับคนอื่นทั่วฮอได้ คือมันดูแบบ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เป็น ด้อมวันที่ไอ้เหี้ยสามัคคีกันมาก โคตรชอบ costume ของแต่ละคนน่ะชุด costume ที่มันออกมา มันดูดี มันดูเข้ากับทุกคน แล้ว บวกกับ ไอ้เหี้ยแบบด้านหลังเวทีอะจอด้านหลังเวทีอะมันอลังการอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ดูแบบดูฟรุ้งฟริ้ง ฟรุ้งฟริ้งก็ฟรุ้งฟริ้งไปเลย เท่ไหมก็โคตรเท่ ซึ่ง stage ที่ผมประทับใจที่สุดอะก็คือ stage ของเพลง I Can't Stop Me เว้ย เดี๋ยวถ้ามี footage เดี๋ยวผมจะเอามาลงให้นะครับ ไอ้เหี้ยแล้วคือแบบมันเหมือนเป็นเลนอะเลนรถอะแล้วเป็นแบบ ยุคแบบไซเบอร์อะ ไอ้เหี้ยเท่มาก นะครับลองลงมาก็คืออะไรวะ ไอเพลงอะไร We Just Go Hard อะ โคตรเท่แล้วแบบบวกกับเพลงที่ คือต้องบอกก่อนเลยว่าเพลงทุกเพลงที่เขาเอามา มันดีอ่ะ มันดีแล้วโซโล่เว้ยโซโล่ของทุกคนน่ะ คนที่มีโซโล่อยู่แล้วอ่ะนายอนจีฮโย ผม อันนี้ ขอไม่อันนี้แล้วกันขอเป็นชุดแล้วกัน ต้องบอกว่า น่ะ เข้าใจไหมแบบ โอ้คือผมกรี๊ดเว้ยคือจำได้ว่าผมกรี๊ดจนแบบเสียงคือเสียงกูหมดอ่ะ เสียงกูหมดอ่ะ เสียงหมดตั้งแต่แบบ half แรกอ่ะ แล้วแบบ half ที่เหลือนั่นคือกรี๊ดแบบ แตกอ่ะคอกูแตกแล้วอ่ะ นั่นแหละ ดาฮยอน คือผมอ่ะเป็นเมนดาฮยอนเว้ย แล้วโอ้โห คือ การที่ผมได้เห็นน้องเล่นเปียโน สดๆ แล้วแบบ คือผมอะเป็นคนที่แพ้ ผู้หญิงในมุมที่เขาตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มุม candid อะ มุมเผลอ มุม candid มุมที่เขาต้องแบบจดจ่อทำอะไรสักอย่างแล้วแบบ หน้าของเขาดู แบบ มุ่งมั่น ไม่ แบบหน้ามุ่งมั่นมาก แล้วบวกกับ เป็น หน้าใบหน้ามุ่งมั่นแบบนั้นอะมาอยู่กับ เมนของเราอะ คือโอ้โห ได้ไปดูน้องดาฮยอนเล่นสด อันนี้คือ เป็นความฝันของผมเลยเว้ย เพลงอะไรวะ Frozen กับเพลง Try หรือเปล่าวะ ได้เพลง Try นะ น้องแชยอง กับเพลงของแกเอง เป็นเพลงที่ดี ความหมายดี นะ โหตะโกนแบบตะโกนชื่อน้องกันทั้งฮออ่ะ ซนแชยองซนแชยองกันโอ้โห <laughs> ต่อมาก็ของจองยอน ผมจำลำดับไม่ได้ละ ผมจำลำดับไม่ได้ละ ตอนนี้เราพูดไปกี่คนแล้ววะ 4 นะ จองยอน Can't Stop the Feeling ป่ะวะ ใช่ เป็นเพลงที่ผม เต้นตามแบบ โอ้โห คือกูโคตรเพลินน่ะ กูโคตรเพลิน แล้วเสียงของจองยอนน่ะ มันแบบ มันนุ่มอยู่แล้วอะ เสียงมัน ไม่รู้สิ คือ ถ้าจะให้เรียงลำดับอะ ผมชอบเสียงนายอนมาก่อนเนาะ แล้วก็เสียงของจองยอนเลยเว้ย คือเป็นคนที่ ร้องโทนเสียงได้ถูกใจผมมาก โอ้โห เต้นแบบไม่คิดชีวิตอะ คือกูคุ้ม กูรู้สึกคุ้มมากที่ เฮ้ย สักวันหนึ่งอะ กูต้องมาดูให้ได้อะ เหล่าลูกๆที่กูแบบ เฝ้า ให้เขามาตลอด นี่แหละไอ้เหี้ยโคตรคุ้ม มีนะ อ่ะ Seven Ring โอ้โห <laughs> กูต้องพูดอีกเหรอ Seven Ring ของมีนะนี่กูต้องพูดอีกเหรอ ไม่ต้องพูดแล้ว Seven Ring ของมีนะ นะ Rules ปะของซานะ ที่เป็นเพลงของ Dua Lipa Rules นี่ไง จือวี จือวีเพลงของใครวะ แป๊บนึงนะ Stage จำชื่อเพลงไม่ได้วะ เสียใจเสียใจ โมโม โมโม เซ็กซี่มาก คือเซ็กซี่มวกมวก <laughs> เดี๋ยวผมจะใส่ภาพประกอบเป็นอันนี้แล้วกันนะ เป็น footage ที่ผมถ่ายมาจากคอนเสิร์ตนะครับ แต่เป็นบางอันก็เป็นอันนี้นะ บางอันก็เป็นถ่ายจากจอบ้าง บางอันก็แบบถ่าย ในบรรยากาศคอนเสิร์ตให้ดู เสียดายเว้ย ผม iPhone ผม มันซูมไม่ได้ไกลขนาดนั้นอะ แม่งซูมคูณ5จริงพวกผมควรจะไปต่อที่ Galaxy นะ <laughs> ควรจะไปต่อแบบ S23 อะไรเงี้ย เออ ไม่งั้นกูก็เห็นน้องไปแล้ว <coughs> มาต่อกันนะครับสำหรับเพลง ของนายอนนะครับ จะให้พูดอะไรอะ <laughs> มาอยู่ใน YouTube ไปหมดแล้วอะนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน ซึ่ง ชุด โอ้โห ชุดแบบ สดใสเลย นายอนผม โหติดตามมาหลายคอนเสิร์ตมาก ชุดนี่แบบเซ็กซี่มาก ตามคอนเซปต์นะที่ พี่นายอนอยากให้เป็นนะ ก็คือเซ็กซี่นั่นเอง ส่วนจีฮโยนะครับ คือ ท่าเต้นอะท่าเต้นโคตรแบบทรงพลังเลย ท่าเต้นมันทรงพลังมาก ผมชอบจีฮโยเต้นเพลงนี้นะ ใช่ คือส่วนรวมแล้วก็คือชอบหมดอะนะครับ โซโล่ของทุกคนคือทำออกมาได้ ไอ้เหี้ยดีมากนะครับ คือมาตรฐานเลย มาตรฐานเลย โอเคนะ เราพูดกันครบ 9 คน ส่วนเพลง เมดเล่ ทำออกมาดีนะ มันจะมีบางเพลงที่ผมไม่เคยฟังก็คือเป็นเพลง แบบ side B-side อะไรเงี้ย เพลงข้างในอัลบั้มไม่ใช่เพลง title ซึ่งบางเพลงเพลง Brave ปะ เดี๋ยวแป๊บนึง Go Hard Go Hard ผมไม่เคยฟังแต่ มาฟังครั้งแรกในคอนเสิร์ต ซึ่งโอ้โห ทำนองมันแบบ ตึงตึงเอ้ยผมชอบทำนองอย่างนั้นอะ แล้วแต่ละคนคือแบบโอ้โห คือแม่เจ้าแม่เจ้าอ่ะ คือแม่เจ้า คืออะไรจะสวยขนาดนั้นวะ อ่ะเอาจริงๆ ผมอะจำไม่ได้ทั้งหมดหรอก แต่จำไอ้ที่เป็นแบบ ที่เป็น โซโล่อะได้ จำทุก ท่วงท่าของ <laughs> ลูกสาวทั้ง9คน ซึ่งไอ้เหี้ยกูก็ยัง move on ไม่ได้สักที แล้ว ส่วนที่ผมบอกว่า ผมไม่ค่อยชอบ เท่าไหร่ คือคอนเสิร์ตอะ ผมว่าเวลามันน้อยไปเว้ย มัน2 ชั่วโมงอะ มัน2 ชั่วโมงเอง2 ชั่วโมงครึ่งก็วะ ซึ่งแบบโอ้โห เพลงน้องก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วแบบ โอ้โหแล้ว เรื่องชาวต่างชาติเว้ย คือผมไม่รู้นะว่าเกี่ยวอะไรไหมแต่ จองบัตรกันไวมาก ไม่รู้จองยังไง แล้ว มีชาวต่างชาติเยอะมาก ไอ้เหี้ยนี่กูก็นึกว่ากูไปดูเขาแสดงโชว์ที่ต่างประเทศเว้ย คือ ข้างๆกูอะ มัน สมมุติว่านั่งในรัศมี1คนนะ1คนก็จะมี บนซ้าย ข้างบนบนขวา ซ้ายแล้วก็กูแล้วก็ขวา ล่างซ้าย ล่างกลาง ล่างขวา มีคนจีนไปละประมาณ1 2 3 4 5 6 7ประมาณ7คน อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ได้จะเหยียดใครนะครับแต่ว่ามันเยอะเกินไปจริงๆนะครับคือมันแบบ คือผมไม่ได้จะเหยียดนะผมไม่ได้จะเหยียดใครนะแต่มันเยอะเกิน เข้าใจไหมคือที่ผมพูดในที่นี้คือมันเยอะเกินไป หรือเปล่า น่าจะจีน คือจีนอ่ะ คือกูรู้เพราะว่าอะไรเขาพูดกันเว้ยเขาพูดกันแล้วกูได้ยินเลย แต่ไม่รู้ว่าเสียงมัน มันครบมัน7คนหรือเปล่าแต่กูคิดว่ามัน ประมาณเนี้ย รอบๆกูอะแล้วมีข้างๆนั่งข้างๆกูประมาณ 3-4 คนอันนั้นคนไทย แล้วไปดูใน Twitter เห็นเขาบอกว่า มีแต่คนจีน แฮชแท็กอะไรวะ แป๊บนึง อะไร ready to be อะไร ready to be in Bangkok มันจะมีโพสต์ที่อยู่ล่างๆหน่อย ว่า ไอ้เหี้ยข้างล่างมีแต่ แบบ ชาวต่างชาติอะแล้วแบบบางคนนะอันนี้ พูดก่อนออกตัวก่อนว่าบางคนนะ เขาแบบทำตัวแบบโอ้โหเหี้ย จังไรอะบางคนแม่งอ้วกตรงนั้นน่ะ แล้วบางคนแบบกระเป๋า อันนี้ผมขอโทษทุกคนที่กำลังจะกินข้าวด้วยนะครับ คือกระเป๋าเขามันไปเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนก็เป็นโควิดมา โอ้โหดีนะโซนผมมัน ไม่มีเว้ยโซนเขาเรียกว่าโซนคนหน้าตาดีนะ โซนคนหน้าตาดีจะไม่ติดโควิดกัน โอ้โหแล้วแบบติดโควิดกัน อย่างเยอะอะโซนข้างล่างอะเห็นใจมากเลย แบบแล้วบางคนก็แบบ แบบบางคนก็พยายามที่จะแทรกตัวไปข้างหน้า อันนี้ ผมคิดว่าเขา น่าจะต้องมีมาตรการอะไรที่มันดีกว่านี้ในการรองรับชาวต่างชาติ คือมันอาจจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ คือ มึงเข้าใจไหมอะคอนเสิร์ตในไทยอะ นั่นแหละ แล้ว เนี่ยแหละครับ มันจะมี2อย่างเนี่ยแหละที่ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่จากคอนเสิร์ตครั้งนี้นะ แล้วอ่ะ คอนเสิร์ตครั้งนี้แม่งผมบอกเลยเป็นการลงกรุงเทพคนเดียว แบบเรียวๆของผมครั้งแรกนะครับในชีวิตเลยคือผมอ่ะเกิดมา26ปีละ ผมไม่เคยไปเที่ยวคนเดียวเลย นอกจากว่าจะไปกับ ตึกที่ทำงานอยู่ไปกับพ่อแม่อะไรเงี้ย ไปในเนื่องโอกาสไปแข่งกีฬา ไปกับของ มหาลัยอะไรเงี้ย นะครับผมไม่เคยไปเที่ยวคนเดียว ซึ่งตอนแรกผมกลัวมากเว้ย ผมมานั่งไอ้เหี้ยผมมานั่งจำ วิธีการขึ้นเครื่องบินอะ <laughs> แต่ตอนนี้ ผมว่าน่าจะง่ายแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไอ้เหี้ยตอนแรกผมกลัวมากเลยเว้ย แต่พอลองไปขึ้นจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรนะ จริงๆก็ถามเขาได้อะไรเงี้ย ถ้าเราไม่รู้ตรงไหนก็ถามเขาได้ ผมก็กลัวไปเองนะครับ <laughs> แล้วก็ ที่ที่ผมอยู่อ่ะ มันอยู่ใกล้นี่ไง มันอยู่แบบ เดินไป30นาทีก็ถึงแล้วอะไรเงี้ย เดิน คือผมเดินไปเว้ย แต่ว่าขาไปเนี่ยผมเสียดาย ผมนั่งแท็กซี่ไปแล้วมันติดเหี้ยๆ ผมน่าจะเดินไปดีกว่า <laughs> โอเคแล้วครับ ก็ประมาณนี้แหละ มันก็ไม่ มันจริงๆนะ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ นอกจากเนี้ย ไอสิ่งที่ผมพูดไปนั่นแหละ เรื่องเวลากับเรื่องนักท่องเที่ยวอ่ะ ที่เขาจะต้อง balance กันนะครับ ไอ้เหี้ย2ชั่วโมงน้อยไป นะครับ ปีหน้า3ชั่วโมงเลย4ชั่วโมงเลย เพลงมีเป็น10กว่าเพลง <laughs> แบบเพลง โอ้ย เพลงไม่ได้มีเป็น10อะ เพลงมีเป็นร้อย ขุดๆมาบ้าง โคตรเสียดาย ผมเสียดายเรื่องเวลามาก คือ ผมรู้สึกเลยว่าเวลามันผ่านไปโคตรไว นะครับ โอเค แบบเป็นประมาณนี้นะครับ Honest Review EP ที่3ของผม โอเค ไว้เจอกันนะครับ สำหรับ Tomb Raider นะครับ เล่นนะครับ เล่นแน่นอนยังเล่นอยู่นะครับ แต่ว่า ผม <laughs> จะพูดว่าไม่มีเวลาก็ ไม่เชิง พูดว่ากูลืมเข้าเลยจะดีกว่า <laughs> มันจะดูเป็นจริงมากกว่า โอเคนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ Tomb Raider ผมก็จะทยอยอัพลงแล้ว โอเค สวัสดีครับผม